พลาสติกทึบแสงแบบเกลียวนะคะแล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้งหกหลัก ครั้งละหนึ่งลูกโดยเริ่มจากหมายเลขหนึ่ง ประชาชนที่สนใจนะคะสามารถเข้าชมการออกรางวัลได้ค่ะโดยนำบัตรประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้นะคะเป็นหลักฐานในการเข้าชมค่ะและขอความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ หมายเลขสอง ขอให้ผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกท่านนะคะตรวจผลการออกรางวัลอย่างละเอียดค่ะโดยสามารถตรวจผลรางวัลที่ถูกต้องผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัตินะคะหมายเลข หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ ค่ะหรือเว็บไซต์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ หมายเลขสาม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากนะคะตั้งแต่งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะโดยเริ่มจองคิวได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคมนี้เป็นต้นไปค่ะ หมายเลขสี่ หมายเลขห้า เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะผู้ถูกรางวัลสามารถรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสค่ะธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ สามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลนะคะยกเว้นรางวัลที่หนึ่งค่ะ